ตอนที่หนึ่ง Light and Shadow แสงและเงา สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Yakuza Like a Dragon ตอนที่หนึ่งกันนะครับ เริ่มแรกของ chapter ที่หนึ่งนี้ จะเริ่มต้นด้วยการเล่นละครเวทีญี่ปุ่นย้อนยุค และเมื่อละครจบลง นักแสดงก็จะได้รับเงินรางวัลต่างๆมากันอย่างล้นหลาม หลังจากเล่นละครเวทีเสร็จ ก็กลับมาพักผ่อนที่หลังฉากละคร ก็เริ่มมีการทะเลาะกันเรื่องเงินที่หลังเวที ซึ่ง Masumi Arakawa ใช้ความรุนแรงในการโต้แย้ง และก็เสียเงินที่ได้มาไป เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่มาสึมิ พ่อของเขาจึงชวนไปกินข้าวกันที่ย่าน Kamurocho และทั้งสองก็ดื่มด่ำไปกับงานเลี้ยง นั่งกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อย เมื่อมัตสึมิขอตัวไปเข้าห้องน้ำก็ได้มีบุคคลลึกลับเข้ามาหาพ่อของเขา แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น มาสึมิกลับเข้ามาที่ห้องอาหารเห็นพ่อของเขานั่งนิ่ง จึงได้เดินเข้าไปสำรวจดูใกล้ๆ ก็พบว่าพ่อของเขาเป็นศพไปแล้ว และก็มีรอยกระสุนฝังไว้ที่กะโหลกศีรษะ ในวันส่งท้ายปีเก่า มาสึมิตอนนี้อยู่ในห้องทำงานของเขา หลังจากหลายปีผ่านไป ซึ่งเขากำลังคิดถึงอดีตแต่หนหลังอยู่ โจ ซาวาชิโร่ก็พูดว่า ตนได้ส่งอิจิบังไปทวงหนี้จากลูกหนี้ของเราให้แล้วนะ อิจิบังเริ่มต้นด้วยการไล่ล่าฮิโรทากะอุชิโอะเพื่อนเก่าของเขาที่ขายวิดีโอโป๊สัตว์ให้กับเด็กๆ ก็ถูกระบุว่าเป็นสื่อลามกอะนะ เมื่อวิ่งไล่ตามจนจับได้ ก็ต้องออกแรงกันนิดหน่อย จนฮิโรทากะยอมจ่ายเงินคืนให้ มัตสึโอะก็วิ่งตามมา อิจิบังรู้สึกตื่นเต้นกับจำนวนเงินที่พวกเขารวบรวมมาได้ อิจิบังตัดสินใจคืนเงินทั้งหมดให้เด็กๆ แม้ว่ามัตสึโอะจะไม่เห็นด้วยก็ตาม อิจิบังสั่งให้มัตสึโอะเอาเงินไปคืนเด็กๆ แล้วก็มีคุณลุงชายผู้ส่งสาร ทาเคโอะเข้ามาหาอิจิบังแล้วก็บอกว่ามาม่าซังมิจิโยะต้องการคุยกับเขาที่บาร์ของเธอ เมื่อมาถึงอิจิบังก็พบกับมิจิโยะที่อยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนักและอยากจะดื่มกับอิจิบังให้ได้เลย ทาเคโอะก็ปรากฏตัวอีกครั้งและแจ้งให้อิจิบังทราบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นที่แชงกิร่าแล้ว ผู้จัดการของแชงกิล่ามารอต้อนรับอิจิบังอยู่หน้าประตูแล้ว เขาก็บอกกับอิจิบังว่าเขาต้องการความช่วยเหลือเนื่องจาก ส้วมเต็ม ฮะ นี่มันปัญหาของยากุซ่าเหรอวะเนี่ย อิจิบังก็ไปร้านขายบุหรี่คุยกับป้าคนขายของเพื่อขอคนที่จะไปดูดส้วมที่แชงกิล่าให้ ฮะเมื่อมาขอร้านขายบุหรี่เนี่ยนะ มัตสึโอะก็วิ่งมาบอกอิจิบังว่าเขาคืนเงินสดให้กับพวกเด็กๆไปหมดแล้วนะ พร้อมทั้งบอกงานต่อไปให้ฟังว่า ให้ไปทวงหนี้กันต่อที่สวนสาธารณะที่สาม ที่สวนสาธารณะมีชายร่างใหญ่คนหนึ่งนั่งอยู่เขาชื่อโคจิฮิราสึกะซึ่งเป็นหนี้ก้อนโต อย่างไรก็ตามอิจิบังมีความคุ้นเคยกับฮิราสึกะมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว จึงพยายามทำสิ่งต่างๆอย่างใจเย็น แต่น่าเสียดายที่การเจรจาไม่เป็นผล จึงเกิดการต่อสู้กัน หลังจากการต่อสู้อิจิบังรับแค่เพียงกระเป๋าเงินเปล่าๆและทิ้งเงินไว้เพื่อให้ฮิราสึกะยังคงมีความสุขในการเฉลิมฉลองวันปีใหม่ต่อไป จากนั้นอิจิบังจะได้รับโทรศัพท์จาก Masumi Arakawa ซึ่งเตือนเขาว่าเขาต้องอยู่กับมาซาโตะลูกชายของเขา อิจิบังจึงต้องรีบนั่งแท็กซี่ไปที่คอนโดของเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อมาถึงที่คอนโดด้วยอาการร้อนรน อิจิบังถาม reception เกี่ยวกับคุณมาซาโตะ ไม่นานนักมาซาโตะก็ออกมาจากลิฟต์ มาซาโตะ จะบอกให้อิจิบังพาไปในย่านคามุโรโช แต่ว่าห้ามบอกมัตสึมินะ เมื่ออิจิบังเข็นมาซาโตะมาถึงตรอกอาคารที่มืดมิด มาซาโตะก็เปิดเผยว่าเขาได้นำเครื่องฉีดอีฟิรีนมาด้วย เพื่อที่เขาจะได้เดินได้ เพราะเขาไม่ต้องการให้ผู้หญิงของเขาเห็นเขาขณะอยู่บนรถเข็น เลยจะให้อิจิบังฉีดให้หน่อย แต่พระเอกของเรายังป๊อตอยู่ครับ มาซาโตะจึงจัดการฉีดด้วยตัวเอง หลังจากที่มาซาโตะฉีดเอฟริดีน เขาก็ลุกขึ้นยืนและก็เดินได้ ทั้งสองมุ่งหน้าไปยังคลับ พบกับพนักงานต้อนรับ เขาต้องการพบกับยูเมโนะ แต่ว่ายูเมโนะกำลังรับแขกท่านอื่นอยู่ อิจิบังเห็นดังนั้นจึงอาสาจะออกไปตามให้ อิจิบังพบเธอกับลูกค้าอีกคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ยูเมโนะมากับเขา มาซาโตะจึงเข้ามาพูดคุยกับลูกค้า พร้อมทั้งมอบเงินให้เพื่อปล่อยตัวยูเมโนะมา แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธและก็เปิดเผยว่าตนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจูนิฮิโร่ เมื่อกลับมาที่ที่ส่วนตัวเพื่อฉลองงานวันเกิดให้กับยูเมโนะ อิจิบังก็จะทำตัวเปิ่นๆสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคน มาซาโตะก็จะมอบนาฬิกาให้กับยูเมโนะเป็นของขวัญวันเกิด ขณะอยู่ในห้องน้ำ อิจิบังได้ยินการสนทนาระหว่างยูเมโนะกับจูนิฮิโร่ บทสนทนาเผยให้เห็นว่าทั้งสองคนกำลังร่วมมือกันเพื่อหลอกแดกมาซาโตะให้ถลุงเงินจำนวนมหาศาลให้ ในขณะที่ล้างมือ อิจิบังก็หันกลับมา และมาซาโตะก็รอเขาอยู่ที่นั่น เห็นได้ชัดว่าเขาก็ได้ยินการสนทนากับยูเมโนะด้วยเช่นกัน จึงโยนเงินให้อิจิบังไปเช็คบิล แล้วออกจากที่นี่กัน หลังจากออกจากคลับมา อิจิบังก็ได้รับโทรศัพท์จากมิตสึที่ต้องการพบกับเขาในเธียเตอร์สแควร์ ทั้งสองก็ต้องมุ่งหน้ากลับไปที่สำนักงานอาราคาวะเพื่อรายงานตัวในวันนี้ โจ ซาวาชิโร่ไม่พอใจอย่างมากกับอิจิบังที่เก็บเงินมาไม่ได้ แถมยังเอาเงินของนายน้อยมาให้เขาแทนอีก เขาไม่สามารถหาโควต้าให้แฟมิลี่ได้ ซาวาชิโร่ต้องการให้อิจิบังชดใช้การกระทำของเขาโดยการตัดนิ้ว โชคยังดีที่มัตสึมิกลับมาถึงและบอกให้จิจิบังตามมาเพราะมีเรื่องจะคุยด้วย จึงยังไม่ทันได้ตัดนะครับ มัตสึมิคุยกับอิจิบังว่าสมาชิกแต่ละคนใน Family อาราคาวะมีที่มาของตัวเองใน Family ที่แตกต่างกัน นอกจากนี้เขายังบอกอีกด้วยว่าความสัมพันธ์ของเขากับลูกชายแท้ๆของเขานั้นช่างห่างเหินกันนัก จากนั้นมัตสึมิก็จะชวนอิจิบังออกไปกินข้าวเย็นกัน ในขณะที่กำลังเดินเพื่อไปกินข้าวเย็นกันอยู่นั้น มัตสึมิก็ได้เล่าเรื่องราวที่ตนพบกับภรรยาของตนให้อิจิบังฟัง เขาเล่าเรื่องราวว่าเขานั้นหลงรักผู้หญิงที่ชื่ออากาเนะ แต่หัวหน้าของแฟมิลี่ต้องการให้ตนแต่งงานกับลูกสาวของเขา มัตสึมิต้องบอกความจริงกับหัวหน้าว่าตนมีผู้หญิงอื่นแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้ได้รับผลที่ตามมาอย่างรุนแรงทีเดียว ผู้อุปถัมภ์ได้ขู่ว่าจะฆ่าอากาเนะ มัตสึมิจึงวางแผนที่จะพาเธอหนีไปด้วยกัน เมื่อมีลูกแล้วพวกเขาก็ตกลงที่จะไปพบกันที่คาเฟ่เอลฟ์ แต่อากาเนะมาไม่ได้เพราะพวกยากุซ่าตามเธอไปที่สถานีชินจูกุและกำลังไล่ล่าเธอ มัตสึมิแนะนำให้เธอเก็บทารกน้อยไว้ในตู้เก็บของเพื่อให้ทารกและเธอมีโอกาสในการรอดชีวิตในครั้งนี้ เมื่อกำจัดเหล่ายากุซ่าที่ตามมาในคาเฟ่แล้ว มัตสึมิก็รีบตรงมาที่สถานีรถไฟทันที แล้วก็มองหาตู้เก็บของที่ใส่ทารกน้อยลูกของเขาไว้ในนั้น ซึ่งเขาไม่มีกุญแจเปิด จึงต้องใช้ความรุนแรงรัวกำปั้นไปที่ตู้เก็บของนั่น จนในที่สุด มันก็เปิดออก แล้วก็พบทารกอยู่ในนั้นจริงๆ แต่ปรากฏว่าทารกคนนั้นไม่หายใจซะแล้วสิ มัตสึมิจึงต้องรีบพาทารกน้อยนั่นไปที่โรงพยาบาลโดยด่วน ผลจากการถูกวางไว้ในตู้เก็บของเป็นเวลานาน ทำให้ขาดอากาศหายใจ มาซาโตะจึงมีความล้มเหลวของอวัยวะหลายๆส่วน จากนั้นมัตสึมิก็ขอโทษอิจิบังที่ให้เขาเป็นคนดูแลลูกชายของตน เขาอธิบายว่าในที่สุด แฟมิลี่ฮิคาวะก็ไล่ตามอากาเนะไปจนพบ และก็ได้สังหารเธอในที่สุด ขณะที่ตนอยู่ในโรงพยาบาลกับมาซาโตะนั่นเอง หลังจากเล่าเรื่องยาวๆนี้ มัตสึมิก็ยังคงอยากจะกินอาหารอยู่ เขาเล่าเรื่องอาหารจีนอันโอชะ ราชาแห่งอาหารจีน ไม่ใช่เกี๊ยวซ่า แต่มันก็คือเป็ดปักกิ่ง ทั้งคู่จึงตัดสินใจไปหาร้านอาหารเป็ดปักกิ่งในย่านคารามูโชกัน ต่อจากนี้ก็ยังมีฉากฮาๆเก่าๆของยากุซ่าให้ชมกันนะครับ เมื่อมาถึงร้านอาหารเป็ดปักกิ่งที่นี่ดันปิดให้บริการซะเนี่ย ทั้งสองคนจึงต้องมุ่งหน้าไปกินโอเด้งกันที่ร้านรถเข็นข้างทางตามปกติ ในขณะที่เดินไปที่ร้านอาหารโอเด้ง อิจิบังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการที่แม่ของเขาทำงานเป็นหมอนวด และตัวเขาเองนั้นก็เติบโตขึ้นมาภายใต้การเลี้ยงดูของเจ้าของร้านแชงกีล่าและก็เหล่าบรรดาสาวๆหมอนวดทั้งหลาย อิจิบังยังได้เล่าอธิบายต่อไปอีกว่าตนได้พบกับมัตสึมิและความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มต้นขึ้นจากที่นี่ ตอนนั้นตนยังเป็นเด็กเกเรไปมีเรื่องปล้นเงินจากคนคนหนึ่ง ซึ่งไอ้หมอนั่นดันเป็นยากุซ่าซะนี่ พวกมันจึงยกพวกมาตามเอาคืน อิจิบังถูกจับตัวและโดนซ้อมอย่างหนัก ก่อนที่จะถูกฆ่าด้วยความสิ้นหวัง อิจิบังก็ตะโกนเรียกชื่ออาราคาวะ แฟมิลี่ยากุซ่าคู่แข่งของมัน เรียกร้องให้หัวหน้าอาราคาวะปรากฏตัวเป็นการส่วนตัว และทั้งอิจิบังและกลุ่มยากุซ่าคู่แข่งต่างก็ต้องประหลาดใจเมื่อเขาปรากฏตัวเข้ามาจริงๆ อาราคาวะยอมตัดนิ้วก้อยของเขาเพื่อแลกชีวิตของอิจิบัง อาราคาวะอธิบายว่าเขาทำเช่นนี้ไม่ใช่เพราะอิจิบัง แต่เพื่อรักษาชื่อเสียงของแฟมิลี่อาราคาวะเอาไว้ต่างหาก และก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อิจิบังก็เล่ารายละเอียดต่อไปที่เขาบอกว่าเขาจะสาบานและติดตามอาราคาวะไปจนชั่วชีวิต ขณะเดินกลับผ่านจัตุรัสเธียเตอร์ อิจิบังและอาราคาวะก็สังเกตเห็นว่านักเลงกำลังคุกคามผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ อาราคาวะจึงเข้าไปขู่ผู้ชายคนนั้นให้อยู่ห่างจากผู้หญิงเอาไว้ อิจิบังตัดสินใจที่จะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองแทน จากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกัน เจอกันปีหน้านะ อิจิบัง จากนั้นก็จะเป็นฉากฉลองปีใหม่ Happy New Year สองพันหนึ่ง อิจิบังจะนั่งดื่มเบียร์ดูพลุฉลองปีใหม่อยู่คนเดียวที่สวนสาธารณะที่สาม เช้าวันรุ่งขึ้น อิจิบังก็ถูกปลุกโดยตำรวจคนหนึ่ง ที่บอกให้เขาทราบว่ามีอาชญากรรมรุนแรงเกิดขึ้นในบริเวณแถวๆนี้ อิจิบังตระหนักได้ว่ากระเป๋าเงินของเขาหายไป และในไม่ช้าเขาก็ได้รับสายลึกลับจากหัวหน้าที่ขอให้เขาไปที่สำนักงานอาราคาวะแฟมิลี่ในทันที ที่สำนักงานอาราคาวะแฟมิลี่ อิจิบังมาถึงที่ห้องของมัตสึมิ มัตสึมิก็บอกว่าซาคากิแฟมิลี่ ที่มีแนวโน้มที่จะเชื่อมโยงกับพันธมิตรโอมิ มัตสึมิให้รายละเอียดว่าโจ สุวาชิโร่ใช้ปืนยิงฆ่าสมาชิกยากุซ่า สำนักงานนี้จะถูกบุกเมื่อใดก็ได้ ด้วยความกังวลว่าพวกเขาจะถูกขับไล่ออกจากกลุ่มโทโจแฟมิลี่ เนื่องจากการกระทำของสุวาชิโร่ มัตสึมิอธิบายว่าสุวาชิโร่ไม่สามารถลงมือทำอาชญากรรมนี้ได้ มัตสึมิขอให้อิจิบังยอมรับผิดเรื่องนี้แทนสุวาชิโร่ อิจิบังยินดีรับสิ่งนี้เป็นวิธีเดียวที่จะตอบแทนอาราคาวะแฟมิลี่ อิจิบังมุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารบีฟโบเพื่อรับประทานอาหารมื้อสุดท้าย โดยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ แดกแบบกินเต็มที่ขี้เต็มกางเกง ขณะรับประทานอาหารมีภาพย้อนหลังที่เผยให้เห็นว่าอิจิบังถูกเนรเทศออกจากตระกูลอาราคาวะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ใน Yakuza Like a Dragon ตอนต่อไปกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ อ้อเดี๋ยวผมแถมท้ายให้อีกหน่อยนึงนะครับ ออกมาจากร้านบุหรี่แม่งก็ดันหมดซะอีก โห ชีวิตอิจิบัง อิจิบังเดินหน้าไปที่สถานีตำรวจ และได้เดินสวนกับตำรวจที่มาปลุกเขาเมื่อเช้านี้ ถามเขาว่าเจอกระเป๋าตังค์ที่หายไปหรือยัง หลังจากนั้นศาลตัดสินว่าอิจิบังมีความผิดในข้อหาฆาตกรรม และก็ถูกตัดสินให้รับโทษจำคุก สิบห้า ปี